พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินการจัดตั้งโครงการลูกพระดาบส เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 ซึ่งอยู่เลขที่ 89 หมู่ที่ 14 ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยใช้ที่ดินของกรมธนารักษ์ และที่ดินพระราชทานจำนวน 466 ไร่ ซึ่งได้ดำเนินการกิจกรรมทางการเกษตรแบบผสมผสานในลักษณะพึ่งพาตนเอง นับว่าเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรตามแนวพระราชดำริ ตลอดจนสนับสนุนการเรียนการสอนของศิษย์พระดาบสตามหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นแหล่งการศึกษาค้นคว้าวิจัย พัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน นอกจากนั้นยังใช้เป็นสถานที่ในการฝึกอบรม ฝึกปฏิบัติงาน และศึกษาดูงานของนักเรียน นิสิต นักศึกษา เกษตรกร และประชาชนทั่วไป โดยให้อยู่ในความรับผิดชอบร่วมกันของมูลนิธิพระดาบส สำนักพระราชวัง และจังหวัดสมุทรปราการ ในการดำเนินงานกิจกรรมของโครงการลูกพระดาบสนั้น เป็นการดำเนินงานด้วยความตั้งใจของเจ้าหน้าที่และผู้อาสาเข้ามาช่วยงานในโครงการลูกพระดาบส โดยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินงานของโครงการ ซึ่งอยู่ในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป และคำนึงถึงศักยภาพของตนเอง โดยยึดหลักประหยัด เรียบง่าย และเกิดประโยชน์สูงสุดของกิจกรรมนั้นๆ กิจกรรมต่างๆที่โครงการลูกพระดาบสได้ดำเนินการอยู่นั้นได้แก่ กิจกรรมการประมง ในกิจกรรม